เอาละอยู่ในผมในเกม Minecraft ครับ
สวัสดีครับ
ผม
ผมอยู่ในเกม Minecraft นะครับ
มึงอย่า
ผมอะไรชื่ออะไรนะม่อน
ผมจี้พชรัวฒน์ วิชาติเรียนชื่อน้องมันนะ โอ้ยหมดแล้ว
อยู่ป.3 นะครับ ปิดเปิดเทอมมาก็อยู่ป.4 แล้ว
ครับเอ้ยฐานผมไม่มีเลยใช่ไหมครับ อ๋อนี่ไงมีอยู่13อันเอามา
ทำไมม่อนต้องพูดว่าไม่มีแทนที่จะบอกว่าไม่มีนะครับ
ให้หมด
อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเด็กปกติ เหมือน
อ้าวเฮ้ยเนื้อหมด
นี่พี่มายืนต่อแถวก่อนจูน
นี่เนื้อผมมีเพียบเลย ก็ไม่ได้เพียบ
พี่เคนมายืนรอตรงนี้ก่อน ถ้าใครวิ่งก็ ต่อแถวตรงนั้นก่อน
เฮ้ยมีหนัง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวพี่เคนมาดูเท่าจูน
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวพี่เคนทำมาก่อน
หนึ่งสองสาม
โอ้ยให้ตายเถอะ
พี่เคน ฉันขอก่อน
หมด สุดแล้วจ้า
ไม่ขอดูทางนี้ พี่เคนอยู่ข้างหลัง
บอก อ่ะให้ดูก่อนเลย ดูโทรศัพท์ต่อแถวต่อแถว
ผมก็ไม่ค่อยพูดนะ
ตาจูน
ผมเป็นคนเงียบๆเมื่อกี้แมปหลุดนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมไม่ได้ตัด
เนี่ยดูอันเนี้ยลุงชาติ
ครับ เอาละครับ ผมก็
เดี๋ยวเขาหาเพลงให้จูนด้วย
เมื่อกี้แมปมัน
ฮะจูนมีเพลงลุงจูนแล้ว
กระตุกมันหลุดอะ
นี่ได้เพลง
เข้าใจไหมครับ มันกระตุก
ใส่
เออ
มันหลุด
ตา
ผมก็ต้องไปหาเนื้อมันก่อนนะ
ใส่ได้ยัง
เห็นข้างในยัง
เห็นแล้ว
เหมือนโรงหนังบอก
เอายังเอาเลย
อันนี้มันคืออะไรแม่
เห็นยังเห็นแล้ว
ครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ตัดคลิปนะ
เดี๋ยวเขาพิมพ์เรา เขาเลือกวิดีโอเองเลย
ไม่งั้นนานเป็น10 นาทีเลย
เดี๋ยวเขาพิมพ์เราเลือกวิดีโอเอง
เดี๋ยวเขาเลือก
เออวิดีโอเขาเลือก
ผม ขี้เกียจตัดคลิป
จบยังจบแล้ว นะพอแล้ว เข้าไป
นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
กว่าจูน